งั้นเราเริ่มมาพิจารณา B กันเลยนะ มีตำแหน่งที่หนึ่งของ B ตำแหน่งที่หนึ่งของ B นะคะ โอเค วี บี หนึ่ง เท่ากับศูนย์ ตำแหน่งที่สองของ B ค่ะ ตำแหน่งที่หนึ่ง ตำแหน่งที่สอง วี บี สอง เท่ากับเท่าไหร่ อยากรู้ อ่า โอเค แล้วสิ่งที่จะต้องเขียนอีกอันนึงก็คือเขียน free body diagram ระหว่างกลาง มีแรงอะไรบ้างมากระทำนะคะ ตอนนี้ไปดูที่ B เนาะ ก็จะมีแรงตึงเชือกค่ะ เราให้เป็น T แล้วกันเนาะ ซึ่งติดอยู่กับ B เลย จะเรียก ที บี ก็ได้ค่ะ เรียก ที บี ก็ได้ โอเค เสร็จแล้ว มีอะไรอีกที่กระทำ มีมวลของ B เนาะ ห้ากิโลกรัมค่ะ ห้าจี หมดละแรง อันไหนน่าจะยาวกว่า ห้าจี เนาะ ห้าจี ยาวกว่า โอเค ได้แล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะมาเขียนสมการ สมการก็จะเป็นยังไงคะ Momentum before บวก impulse เท่ากับ after แทนค่าเข้าไป ตอนนี้เรากำหนดให้ทิศลงเป็นบวกนะคะ before เริ่มต้นค่ะ โมเมนตัมเป็น ศูนย์ แล้วก็ตำแหน่งสุดท้าย โมเมนตัมเป็นมวลคูณด้วยความเร็ว v b สอง เขียนตั้งไว้เลย impulse ค่ะ impulse ก็คือแรงคูณด้วยเวลา ตอนนี้ทั้งแรงตึงเชือกทั้ง ห้าจี โอเค เราก็เปรียบเสมือนเป็นค่าของ T ห้าจี จะเป็น ห้าสิบ เลยเนาะ ห้าสิบ ลบด้วย ที บี ค่ะ แล้วก็คูณด้วยเวลาค่ะ เวลาเท่าไหร่ อ๋อ เรารู้เวลาว่าเท่ากับ หก โอเค เพราะฉะนั้นเราได้มาหนึ่งสมการนะคะ ก็คือ ห้าสิบ อ่า เดี๋ยวอาจารย์คูณเข้าไปเลยดีกว่า เอาหกคูณเข้าไปนะ หก ห้า สามสิบ สามร้อย ลบ หก ที บี เท่ากับ ห้า วี บี สอง ค่ะ ได้มาแล้วหนึ่งสมการ สมการนี้มีตัวไม่ทราบค่าถึงสองตัวด้วยกัน ก็คือ T ความตึงเชือกนะคะ แล้วก็ความเร็วที่ตำแหน่งที่สอง เพราะฉะนั้นหนึ่งสมการสองตัวแปรเราแก้ไม่ได้ค่ะ ไม่พอ เราจำเป็นที่จะต้องไปพิจารณามวล A ด้วยนะคะ เพื่อจะได้สมการมาอีกหนึ่งสมการมาช่วยในการหาคำตอบเนาะ อันนี้สมการที่หนึ่งเขียนไว้ โอเค คราวนี้เราไปพิจารณา A ค่ะ A A ก็จะมีตำแหน่งที่หนึ่ง A มีความเร็วเริ่มต้นเป็นไงคะ วี เอ หนึ่ง เป็น ศูนย์ เสร็จแล้วเคลื่อนที่ไปตำแหน่งที่สอง วี เอ สอง ไม่รู้ อ่า แล้วก็เขียน free body diagram ระหว่างกลาง มีแรงอะไรบ้างมากระทำ อืม ที่ A เนาะ อ่า ด้านล่างก็จะมี สามจี ค่ะ แรงโน้มถ่วง ด้านบนก็จะเป็น T สองตัว ถูกไหม ก็เป็น สอง ที บี ค่ะ โอเค มีแค่นี้หมดละ เพราะฉะนั้นคราวนี้เรามาเขียนสมการเนาะ สมการโมเมนตัมค่ะ โมเมนตัมก่อน บวก impulse เท่ากับโมเมนตัมหลัง แทนค่าเข้าไป โมเมนตัมเริ่มต้นเป็นไงคะ at rest ก็เป็น ศูนย์ โมเมนตัมหลัง โมเมนตัมหลังก็คือมวลของ A นะคะ คูณด้วย ความเร็ว วี เอ สอง อืม ซึ่งเราไม่รู้ แล้วสิ่งที่ทำให้วัตถุ A เคลื่อนที่ขึ้น ก็จะเป็นแรง ต้องเอาเป็น ต้องแรงขึ้นเป็นบวกนะคะ สอง ที บี ลบ สาม จี ก็คือ สามสิบ คูณด้วยเวลาค่ะ เวลาเท่าไหร่ หก อ่า เหมือนกันค่ะ เวลาเดียวกัน จากนั้นคูณเข้าไปเลยนะ หก สอง สิบสอง ที บี ลบ หก สาม สิบแปด ร้อยแปดสิบ เท่ากับ สาม วี เอ สอง ค่ะ อ้าว ได้มาแล้วหนึ่งสมการ จริงๆไม่ต้องคูณ ตัดสามไปเลยดีกว่า โอเค แป๊บ โอเค ก็จะกลายเป็น สอง ที บี ลบ สามสิบ เท่ากับ คูณสองสินะ สี่ คูณหกสิบ เท่ากับ วี เอ สอง โอเค เราได้สมการที่สองมาแล้วค่ะ ดูเหมือนตัวแปรจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่า ก็จะมี ที บี ค่ะ อ่า ตัวแปรเดิม และมี วี เอ สอง ค่ะ ก่อนหน้านี้เป็น วี บี สอง แต่สองตัวนี้สัมพันธ์กันอยู่แล้วนะคะ ด้วย วี บี เท่ากับ สอง วี เอ ค่ะ โอเค เพราะฉะนั้นเราทำไง ตรงนี้เราก็เปลี่ยน วี เอ นะคะ เท่ากับ วี บี สอง หารด้วย สอง นั่นเอง จับ หนึ่ง และ สอง ค่ะ มาแก้สมการ เราจะหาค่า วี บี สอง ได้ และเราจะหาค่า ที บี ได้ค่ะ ว่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็จะได้คำตอบออกมา ลองไปทำดูนะคะ